อาการแมวขาหลังไม่มีแรงเป็นปัญหาที่พบได้บ่อย และพบได้ทุกช่วงวัย เจ้าของมักจะพาน้องแมวมาหาหมอด้วยอาการเดินเซ เดินขาหลังปัดไปปัดมา เดินแล้วล้ม หรือลุกขึ้นอย่างลำบาก ซึ่งสาเหตุเหล่านี้จากโรคทางกระดูกและข้อ โรคทางระบบประสาท หรืออายุของน้องแมวที่มากขึ้น ดังนั้นการหาสาเหตุของอาการ จึงต้องได้รับการวินิจฉัยโดยสัตวแพทย์โดยตรง ร่วมกับการซักประวัติเจ้าของ เพื่อวางแผนการรักษาให้ถูกต้อง และเหมาะสมกับน้องแมวแต่ละตัว โรคที่มักพบว่าเป็นสาเหตุของแมวขาหลังไม่มีแรงได้แก่ โรคข้อสะโพกเสื่อม เป็นโรคทางกระดูกและข้อที่พบได้บ่อยในแมวสูงอายุ โรคนี้เป็นความผิดปกติของการเจริญเติบโตทางข้อต่อข้อสะโพก ส่งผลให้เกิดภาวะข้อสะโพกเสื่อมตามมา ดังนั้นเมื่อพบว่าลูกแมวขาหลังอ่อนแรง ควรจึงพาน้องแมวมาพบแพทย์ทันที โรคของไขสันหลังได้แก่ โรคไขสันหลังเสื่อม หมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาท เนื้องอกในไขสันหลัง ไขสันหลังได้รับอุบัติเหตุ ซึ่งการเกิดโรคที่ไขสันหลังจะส่งผลทำให้แมวเป็นอัมพาตได้ วิธีการรักษาแมวขาหลังอ่อนแรง ซึ่งแพทย์มักจะใช้หลายๆวิธีร่วมกัน โดยปรับเปลี่ยนตามสภาพร่างกายของน้องแมว และภาวะความรุนแรงของโรค การรักษาด้วยการผ่าตัด มักทำในกรณีที่การใช้ยาและวิธีอื่นไม่ได้ผล โดยมีจุดประสงค์หลายอย่าง ทั้งเพื่อลดความเจ็บปวด ปรับโครงสร้างให้ใกล้เคียงกับปกติ หรือเพื่อเอาเนื้องอกออก การทำกายภาพบำบัดแมว เป็นวิธีการรักษาหนึ่งที่ปัจจุบันนิยมใช้ร่วมกับการรักษาอื่นๆ เพื่อให้ได้ผลรักษาที่ดีขึ้น โดยมีจุดประสงค์เพื่อลดอาการปวด ฟื้นฟู เสริมสร้างการทำงานของกล้ามเนื้อ ข้อต่อและระบบประสาท การกายภาพบำบัดมีทั้งแบบใช้อุปกรณ์ ไม่ใช้อุปกรณ์ เช่น การยืดหดข้อต่อ การใช้เครื่องกระตุ้นไฟฟ้า เครื่องเลเซอร์ การรักษาทางยา นิยมใช้ในแมวที่มีข้อจำกัด คือไม่สามารถผ่าตัดได้ กลุ่มยาที่นิยมใช้ได้แก่ ยาลดปวดลดอักเสบ เช่น แอนตินอร์ ยาบำรุงระบบประสาท ยาบำรุงข้อ เช่น calflex ถ้าน้องแมวของคุณมีอาการดังกล่าว แนะนำให้ไปพบแพทย์โดยด่วนนะครับ ด้วยรักและหวังดี วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ